สวัสดีครับพบกับวิถีพอเพียงเลี้ยงชีวีเกษตรอินดี้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเรามีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับ อาชีพทำเงินนะครับเลี้ยงหอยเชอรี่ ในบ่อนะครับและก็ในนานะครับมีหลายวิธีนะครับในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรทั้งปีนะครับ สำหรับหอยเชอรี่นั้นนะครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายโตไวลงทุนน้อยแต่สามารถสร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปี การเลี้ยงหอยเชอรี่ในบ่อปูนหรือในวงบ่อซีเมนต์มีขั้นตอนไม่ยากนักนะครับเราก็จะพามารู้จักกันนะครับ รายการนะครับของเรานะครับวันนี้นะครับจึงนำเสนอเกี่ยวกับนะครับอาชีพทำเงินหอยเชอรี่นะครับก็ คล้ายๆนะครับกับการเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์นะครับสร้างรายได้นะครับก็ เป็นวิธีขั้นตอนนะครับที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับซึ่งหอยเชอรี่นั้นเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับเลี้ยงง่ายโตไวลงทุนน้อยสามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปีหอยเชอรี่นะครับ ในบ่อปูนนะครับในบ่อซีเมนต์นะครับหรือว่าในทุ่งนาใน ในสวนในนานะครับเราสามารถเลี้ยงได้นะครับวันนี้เราก็จะพามารู้จักกันนะครับในการเตรียมบ่อนะครับการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับยังไงให้สามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว วันนี้ก็มีคำตอบนะครับมาบอกกันนะครับ หอยเชอรี่เป็นหอยน้ำจืดที่สามารถเห็นได้ทั่วไปในทุกภูมิภาคนะครับหอยเชอรี่จะอยู่ตามแหล่งน้ำลำคลองทุ่งนานะครับชอบอยู่ตามแหล่งน้ำที่นิ่งน้ำไหลลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับเขาชอบอยู่ มากนะครับถ้าตรงไหนมีโคลนตมหรือมีเศษใบไม้ทับถมกันนะครับจะยิ่งดีหอยเชอรี่จะชอบขึ้นมาหาอาหารกินตอนกลางคืนเขาจะมาเกาะกลุ่มดูดตะไคร่น้ำตามตลิ่งหรือตามกิ่งไม้หักนะครับแดดร้อนหน่อยเขาก็จะลงไปซ่อนตัวอยู่ในโคลนดินนะครับหรือซากใบไม้ที่ทับถมกันเหล่านั้น หอยเชอรี่นะครับจึงจัดว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่นิยมนำมารับประทานนะครับเพราะสามารถสังสรรค์นะครับสร้างเป็นเมนูได้ อร่อยหลากหลายเมนูนะครับหรือจะนำไปนึ่งจิ้มนะครับกับน้ำจิ้มแจ่วก็สามารถ สร้างความอร่อยได้นะครับเลยทีเดียวนะครับตามร้านอาหารนะครับแกงคั่วหอยเชอรี่นะครับจัดว่าเป็นสุดยอดเมนูที่หลายคนนะครับหากได้ลิ้มรสแล้วต่างยกนิ้วให้กันรัวๆนะครับหากนำไปแปรรูปขายแล้วก็สามารถจำหน่ายได้กิโลละ กรัมกิโลกรัมนะครับได้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ หอยเพศเมียจะมีฝาปิดนะครับที่เว้าเข้าในตัวผู้จะนูนออกเล็กน้อยหอยเชอรี่เลี้ยงง่ายและสามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับไม่นานก็ออกลูกและสามารถนำไปขาย รับประทานได้นะครับแล้วจึงมีหลายพื้นที่ที่เกษตรกรนะครับนิยม นำหอยเชอรี่นะครับมาเลี้ยงกันนะครับ ในรูปแบบของในบ่อนะครับ หรือว่าในนาข้าวนะครับ สามารถเลี้ยงได้นะครับสำหรับการเตรียมบ่อนะครับ เราจะมาแนะนำนะครับ ในการเลี้ยงบ่อซีเมนต์นะครับ การเตรียมบ่อนะครับสำหรับการ เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ใช้ปูนนะครับ ปูนกลมนะครับ การเตรียมบ่อใหม่นะครับ จะต้องทำการกำจัดเชื้อก่อน เหมือนกับการเตรียมการเลี้ยงบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ หรือเลี้ยงปูนาทั่วไปนะครับ ถ้าเราซื้อบ่อมาใหม่นะครับ ให้ทำการแช่ด้วยน้ำด่างทับทิมนะครับ ขนาดบ่อ แปดสิบเซนติเมตรนะครับ ใส่ด่างทับทิมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หรือบ่อหนึ่งเมตรนะครับ ก็ ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แต่ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ จนกลิ่นของบ่อหมดเกลี้ยงนะครับ หากแช่ด้วยใบหูกวางและเกลือทะเลนะครับ ก็ลองทำดูนะครับลองเพื่อนๆก็ลอง อ่าทดลองทำดูนะครับ ก็ได้เหมือนกัน เมื่อบ่อหมดกลิ่นแล้วก็ล้างออกนะครับให้สะอาด บ่อที่ซื้อมานะครับ ควรทำท่อน้ำล้นไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้หอยนะครับ ออกหนีไปจากบ่อ ขั้นตอนต่อมาให้ใส่ดินโคลนนะครับ หรือดินร่วนปนทรายประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของบ่อในประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนำกิ่งไม้นะครับ กิ่งมะพร้าวนะครับ ให้เขาได้เกาะและดูดซึมอาหารสำหรับผักตบชวานะครับ ก็นำมานะครับ ลงบ่อควรแช่ด่างทับทิมนะครับ ด้วยเมื่อนำมาเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ จะได้ไม่ติดเชื้อ ก่อนใส่หอยเชอรี่ลงในบ่อนะครับ ให้ใส่น้ำหมักชีวภาพนะครับ อี เอ็ม ที่หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ ใส่ประมาณหนึ่งฝานะครับ และก็กากน้ำตาลอีกหนึ่งฝา ควรใส่ทุกอย่างเตรียมก่อนปล่อยหอยลงประมาณ ห้าถึงสิบ วันนะครับ ก็จะเป็นการดี เพราะว่าตะไคร่น้ำจะเริ่มจับที่ทางมะพร้าวและเศษใบไม้นะครับ ก็จะเริ่ม อ่าเปื่อยนะครับ สถานที่บางบ่อควรอยู่ใต้ ร่มไม้นะครับ และก็ไม่ควรโดนแดดนะครับ ปริมาณในการปล่อยหอยเชอรี่ในบ่อ ควรปล่อยหอยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะครับ เลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่ๆนะครับ ไว้นะครับ จะเป็นการดี ก็หาได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ หรือซื้อได้ตามชาวบ้านที่นำหอยมาจำหน่ายที่ตลาดก็ได้นะครับ การเลี้ยงดูแลหอยเชอรี่นะครับ ปกติแล้วจะดูดกินสารอาหารจากตะไคร่น้ำที่จับตามกิ่งไม้หรือทางมะพร้าว หรือจะใช้ต้นผงชูรสก็ได้นะครับ ให้เรานำลงไปใส่ไว้ในบ่อนะครับ เขาก็จะดูดกลืนซากที่เปื่อยลงนะครับ ใบไม้ปริมาณในการใส่ก็ควรให้พอเหมาะนะครับ ไม่ควรใส่มากเกินไป เพราะว่าจะทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ การเปลี่ยนน้ำด้วยการล้างบ่อก็ควรใส่สายยางดูดออกเปลี่ยนนะครับ ครั้งละประมาณนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ หรือเดือนหนึ่งนะครับ สามารถสังเกตดูว่าน้ำเน่าและส่งกลิ่นเหม็นก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นอกจากใบไม้นะครับ ที่ใส่ลงไปแล้วนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยคอกเสริมลงเล็กน้อยนะครับ หว่านครั้งละประมาณหนึ่งกำมือร่วมกับข้าวด้วยนะครับ ก็จะได้หอยเชอรี่ที่นำมาเลี้ยงนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ พร้อมจะเป็นพ่อแม่พันธุ์จะใช้เวลาไม่นานนะครับเขาก็จะเริ่มผสมพันธุ์และสามารถออกลูกได้นะครับก็เลี้ยงประมาณสามเดือนนะครับก็สามารถนะครับออกลูกให้ลูกได้นะครับสังเกตว่าหอยใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็คัดเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกคัดขายนะครับหรือเก็บไว้นะครับเพราะในบ่อใหม่ก็ได้หอยเชอรี่ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับวางไข่ได้นะครับพันถึงพันสองร้อยฟองในเวลาหนึ่งเดือนนะครับไข่ฟักเป็นตัวภายในเจ็ดถึงสิบสี่วันนะครับก็จะเห็นได้ว่า เราสามารถเก็บหอยเชอรี่ขายได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับหาก พี่น้องนะครับสนใจก็ลองทำดูนะครับเราก็มาลองดูตัวอย่างนะครับของพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวนาครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเขาได้ทำฟาร์มเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับขายแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษเมืองดอกลำดวนนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หอยเชอรี่เป็นหอยที่ชาวนาพากันหวาดกลัวเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าในช่วงฤดูทำนาหอยเชอรี่จะเข้าไปกัดกินทำลายต้นข้าวเสียหายนะครับส่งผลให้ชาวนาต้องหาทางกำจัดหอยเชอรี่เพื่อไม่ให้แพร่ระบาดไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับก็มีวิธีการจัดการนะครับเกษตรกรในพื้นที่ วิธีการทำฟาร์มหอยเชอรี่ของตนนะครับของเกษตรกรนะครับรายนี้ จะใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งงานจากนั้นทำคันนาให้สูงเพื่อป้องกันไม่ให้หอยนี้ออกไปนะครับและป้องกันน้ำท่วมนะครับทำที่ระบายน้ำให้น้ำไหลตามธรรมชาติและหว่านข้าวลงไปในช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาให้ต้นข้าวแข็งแรงนะครับวิธีแรกก็เลี้ยง หอยเชอรี่ในบ่อนะครับวงซีเมนต์นะครับอันนี้ก็เลี้ยงเป็นฟาร์มนะครับเลี้ยงในนานะครับแล้วก็จะยึดหลักง่ายๆนะครับก็คือหอยเชอรี่จะไม่กัดกินต้นข้าวที่แก่แล้วนะครับแต่ว่าจะกัดกินต้นข้าวที่ยัง อ่อนๆนะครับเมื่อมีน้ำและต้นข้าวแข็งแรงแล้วก็ไปหาเก็บหอยเชอรี่ในทุ่งนาของตนและของเพื่อนบ้านนะครับเลือกเอาหอยที่ตัวใหญ่ นะครับพอสมควรนะครับแล้วก็เอามาโยนลงในฟาร์มที่เตรียมไว้นะครับซึ่งการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับไม่ต้องหาเศษอาหารเลี้ยงหอยแต่อย่างใดนะครับ หอยก็จะหากินเศษใบไม้นะครับใบข้าวที่ร่วงลงมานะครับและบางทีนะครับก็นำเอาเศษผักนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่เป็นเจ้าของนะครับก็โยนลงไปในหอยเชอรี่นะครับให้เขาได้กินเป็นอาหารพอช่วงเดือนมีนาคมนะครับถึงเมษายนนะครับซึ่งเป็นช่วงที่น้ำแห้งก็จะเก็บเอาหอยเชอรี่ไปขายนะครับก็จะมีราคานะครับกิโลละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับสามารถสร้างรายได้นะครับในช่วงว่างเว้นจากการทำนาของพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับเป็นรายได้ได้เสริมได้ดีทีเดียวนะครับปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทได้เลยทีเดียวนะครับเป็นประจำทุกปีซึ่งหากทำได้ก็จะเป็นรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีตลอดจนสามารถ จำหน่ายนะครับนำเอาไปขายตามตลาดทั่วไปนะครับซึ่งหอยเชอรี่จะมีโปรตีนสูง สามสิบสี่ถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไขมันประมาณ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดหลากหลายเมนูนะครับหรือจะทำน้ำปลาจากหอยเชอรี่นะครับใช้ทำเป็นอาหารเลี้ยงนะครับเลี้ยงสัตว์เช่นเป็ดไก่สุกรนะครับเปลือกก็สามารถปรับสภาพความเป็นกรดด่างของดินได้นะครับตัวหอยทั้งเปลือกนะครับถ้านำไปฝังบริเวณทรงพุ่มไม้ผลเมื่อเน่าเปื่อยก็จะเป็นปุ๋ยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วนะครับและได้ผลดีนะครับหอยเชอรี่จะไม่เป็นสิ่งที่ชาวนานะครับชาวพี่น้องเกษตรกรนะครับหวาดกลัวอีกต่อไปเมื่อใช้วิธีการธรรมชาติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาบริหารจัดการก็จะทำนะครับให้เป็นรายได้เพิ่มขึ้นมาให้แก่พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาและอีกทางหนึ่งนะครับเป็นวิธีการที่เรียกว่าหอยเลี้ยงคนนะครับเพราะว่าเป็นอ่า ไม่ต้องสร้างอาหารเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับแต่หอยกลับสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องชาวเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับก็เป็นเนื้อหาสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับนะครับเทคนิคขั้นตอนวิธีการเลี้ยงหอยนะครับของที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรในวันนี้นะครับที่ติดตามช่องของเรานะครับท่านใดมีข้อแนะนำก็สามารถแนะนำคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ